เลย กวินมาซิ่งรถนะครับ ขับอีกรอบก่อน ขับรถไปด้วยนะมุม เอารถไปด้วยลูก เอารถไปด้วย ไปขับรถไปด้วยไป เดี๋ยวป๊าป๊าพาเก็บนะมุม
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วไปขับรถไปไม่เหนื่อย เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปปะ ขับรถไปด้วย ยุง
ป๊าป๊าอุ้มเนี่ยมุม
กัด อุ้มเหรอ
อุ้มโอ้เนี่ยมุม ป๊าป๊า
ไม่อุ้มไม่อุ้ม ขี่รถเข้าไปด้วย เดี๋ยวรถมันหาย ตุ๊กแกมันจะเอาไป ไม่งั้นป๊าป๊าเอาไปชาร์จให้ไง ไปขี่รถไป เร็ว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  เดี๋ยวรถหายวินทำไงอ่ะ ไม่ได้มาขี่นะ เดี๋ยวป๊าป๊าพาขี่ ขึ้นขึ้นเลยลูก ขึ้นขึ้น เออ นั่นแหละ เปิดเปิดแล้วก็ขับไป ขับไปที่โน่น ขับไปหาแม่เลย เอาเช้านี้ให้อาหารจีราฟหรือยัง จีราฟมันหิวไหมตอนเช้า หืม ไปดูมันหน่อยดิ จอดแล้ว จอดรถแล้วดูจีราฟหน่อย เออ เฮ้ย เสียงอะไรวิน เสียงอะไรลูก เสียงอะไร อบอบ ดูดิมันอยู่ไหนนะ เสียงอบอบ อย่าปีน อย่าปีน เดี๋ยวตก จีราฟเปียกไหมลูก เปียกเหรอ เปียกหมดเลย เปียกหมดแล้ว ทำไงดีอ่ะ เอาอาหารให้มันยังเช้านี้ เฮ้ยวินวินวิน ตัวเล็กๆ นี่ มาดูนี่ มันกระโดด เฮ้ย หลายตัวเลย นั่นก็ใช่ เจอ ดู เข้าไปดู นั่น ฮะ เห็นหรือยัง ตัวอะไร เห็นไหม บอกแล้ว
จริง
ไปเลยไอ้นั่นเดี๋ยวมึงจองเลยคือ
นู่นเอาไปเล้าไก่แล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปนี่มัน เอ้ย
ลมลม
ตายว่าไอ้ตอนนี้กูไม่ตาย
นี่อีกตัวหนึ่งวิน
มาเลย ขึ้นรถมา
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
โน่น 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 สามตัว ป๊าบอกแล้วว่าสามตัว ไม่ใช่สอง เห็นไหม กี่ตัว
สามตัว
สาม
สาม
ตัวนั้นเข้าไปลูก ดูลูกยีราฟดิ มันกินอะไรยัง
ลูกยีราฟ
กินนี้เหรอ เก็บถ้วยไหม เก็บถ้วยไหมวันนี้
เก็บเลย
เก็บถ้วยมาก่อนเร็ว แรบบิทอ่ะ กินอะไรยัง ถามแรบบิทดิ หิวอีกไหม
หิวอีก
ต้องเอาอะไรเพิ่มไหม
เอาอะไรเพิ่ม
แรบบิทเอาอะไรเพิ่มหรือเปล่า เอาอันนี้เพิ่มเหรอ เอาบานาน่านะ แรบบิทตัวโน้นหิวไหมลูก โน่นไปดูดิ ตรงหน้าคอกพี่ตังมันหิวไหม วินไม่ได้ให้อะไรมันกินนะ ตรงหน้าคอกพี่ตัง นี่ไง ตัวนี้มันหิวไหม นี่ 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 อยู่นี่ ใช่ มันหิวไหมอ่ะ
หิว
เดีย เดียหิวไหม
หิว
เรเดียน เรเดียนหิวไหม แรบบิทหิวไหม
ดูจับ
เหรอ จับมันดูดิ มันหิวไหม
ดูจับ
เขาหายไปไหนอ่ะ ฮะ เขาหายไปเลย ไม่มีเขาแล้ว มันจะใช้อะไรชนน่ะ ฮะ มันเสียใจนะ ถ้าวินไม่นี่มัน ปิดรถด้วยลูก ไหน ตัวไหน ตัวนี้เหรอ อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว มาไหม ไหน ไหน มันอยู่ไหน เจอไหม กำลังหากบนะครับ ตัวตะปาด กระโดดขึ้นไหนลูก ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ปิดอะ
กับโดด
ไปปิดไฟเร็ว
ปิด
ปิดไฟก่อน ไปเอาอะไร เอาน้ำมุม
ปิด ไปไม่ปิด
ไม่ยอมปิดนะครับ นี่ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ เมื่อวานฝนตกหนัก เช้ามาอากาศจะดี